ตั๊ก ศิริพร จับได้ว่าสามี นุ้ย เชิญยิ้ม โอนเงินเปย์สาวอื่นหนักมากจ้างน้องสาวหาตัวผู้หญิงถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาของวงการบันเทิงที่ใช้ชีวิตคู่กันมานานมากสำหรับคู่ของชูเกียรติ เอี่ยมสุข หรือที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีในชื่อ นุ้ย เชิญยิ้ม กับ ตั๊ก ศิริพร ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะคบหาดูใจและใช้ชีวิตคู่กันมาสักพักใหญ่แล้วแต่ดีกรีความของคู่นี้กลับไม่เคยลดลงเลยแม้แต่น้อย แต่ล่าสุด ตั๊ก ศิริพร ได้มีโอกาสออกมาเมาส์สามีผ่านรายการ เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคีม โดยสาวตั๊กเผยว่าตนและสามีใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา 20 ปีแล้ว ซึ่งที่ผ่านมามีปากเสียงกันบ่อยมาก พอวันไหนตนทำงานมากเกินไปสามีก็จะงอน นอกจากนี้แล้วสามียังเป็นคนที่ตามโซเชียลหนักมาก ถึงขนาดที่ว่าตนไปไหนสามีก็จะคอยตามเช็คตลอด นอกจากนี้สาวตั๊กก็ยังเผยว่าตนไม่ค่อยขี้หึงสามีสักเท่าไหร่ แต่ตัวสามีจะหึงและหวงตนหนักมาก แต่กลับมีอยู่หนึ่งเหตุการณ์ที่ตนหึงสามีมาก หลังจับได้ว่าสามีโอนเงินให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง โดยสาวตั๊กเล่าต่อว่าตอนนั้นสามีเอาใบเสร็จโอนเงินเจ้าปัญหาไปซุกไว้ที่บังแดดหน้ารถ แล้วตอนนั้นตนไปนั่งบนรถตนก็เอาที่บังแดดลงมา ทำให้ใบที่สามีเคยซุกไว้ตรงนั้นมันร่วงลงมา ก็เห็นว่าเป็นชื่อสามีโอนเงินให้ผู้หญิงคนหนึ่ง และเมื่อถามสามีก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ ตนจึงเอาชื่อไปจ้างให้น้องสาวช่วยสืบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร จนมาได้รู้ภายหลังว่าผู้หญิงที่สามีตนโอนเงินให้ตอนนั้นคือ ชมพู่ก่อนบ่าย ที่สามีโอนเงินค่าทัวร์ให้ก่อนเท่านั้นเอง